ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับ วันนี้นะครับผม MiwDopper Channel จะพาทุกคนนะครับไปลุกไปรู้จักกับ ห้า สายพันธุ์นกพูดได้นะครับที่คนไทยนิยมเลี้ยงกันมากที่สุด จะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้างชนิดอะไร ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือนกเอี้ยงนะครับ นกเอี้ยงนะครับ เป็นนกประจำถิ่นในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถพบเห็นกัน ได้ทุกที่เลยนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ มักจะมีสายพันธุ์แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ละสายพันธุ์ครับสามารถพูดได้และนิยมนำมาเลี้ยงกันทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างมาแค่สองสายพันธุ์แรกๆนะครับ คือสายพันธุ์นกเอี้ยงหงอนนะครับ และสายพันธุ์นกเอี้ยงขุนทองนะครับ แต่น่าเศร้าจริงๆนะครับ ในปัจจุบันนี้นกทั้งสองสายพันธุ์นะครับ เริ่มจะหายากแล้วนะครับ เนื่องจากมีคนนำมาเลี้ยงมากกัน บ่อยขึ้น หรือว่ามีการอพยพย้ายถิ่นกันมากขึ้นนะครับ อันดับที่สองนะครับ นั่นก็คือนกสายพันธุ์นกแก้วนะครับ ซึ่งเป็นนกแก้วสายพันธุ์ซันคอนัวนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากนะครับ ในประเทศไทยช่วงแรกๆ หรือช่วงกลางๆนี่เองนะครับ ซึ่งวัยรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะหนุ่มหรือสาวนะครับ มักจะชอบเลี้ยงนกแก้วสายพันธุ์นี้ครับ เนื่องจากมันมีสีสันสดใสนะครับ และเลี้ยงง่ายนะฮะ และสามารถสอนให้มันพูดได้พูดเก่งนะครับ จึงนิยมมากนะครับในไทยนะครับ อันดับที่สามนะครับ ยังอยู่กับตระกูลนกแก้วนะครับ ซึ่งเป็นนกแก้วนะครับ สายพันธุ์ กระตั้วนะครับ เป็นนกประเภทปากคีมนะครับ มีความ น่ารักนะครับ สวยแล้วก็พูดเก่งจำคำพูดเก่งได้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับมักจะมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับ สามารถเลียนเสียงแบบคนนะฮะจดจำได้ง่ายนะฮะ ที่สำคัญนะครับ ฝึกให้เชื่องได้อีกด้วยนะฮะ ใครที่ชอบนกสายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์ที่ฉลาดนะฮะ หรือว่าขี้เล่นนะฮะ แนะนำสายพันธุ์นี้เลยนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ก็ยังไม่พ้นสายพันธุ์ตระกูลนกแก้วอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือนกแก้วนะครับ ที่มี ไอ คิว สูงสุดในโลกก็คือสายพันธุ์ อเมริกันเกรย์นั่นเองนะครับ มีลักษณะตัวที่มีสีเทาปลายทางสีแดงนะครับ เป็นนกที่สามารถเลียนแบบเสียงจดจำเสียงต่างๆนะครับ ได้หลายคำพูดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ยังฝึกให้เชื่องและทำตามเจ้าของสอนได้อีกด้วยนะครับ ปัจจุบันถือว่าเป็นนกแก้วที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเลยนะครับ อันดับที่ห้านะครับ ก็คือนกแก้วสายพันธุ์มาคอนะครับ เป็นนกแก้วตระกูลปากขอที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีสีสันสวยงามเป็นสง่านะครับ เป็นนกที่มีราคาค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นนะครับ สามารถฝึกให้เชื่องเลียนแบบเสียงและคำพูดของคนได้ดีนะครับ เป็นนกที่มีเสียงร้องดังมากๆนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับนิยมเลี้ยงนกสองสีครับ เป็นสีน้ำเงินอกเหลืองนะครับ และสีแดงด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชอบเลี้ยงนกนะครับ ที่ชอบในการฝึกนกนะครับ ให้มันพูดนะฮะ และลองไปซื้อมาฝึกดูกันที่บ้านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากคุณชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม MiwDopper Channel ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ